เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการปั๊มผมยอดผู้ติดตามและกดใจเพจ Facebook กันเนาะอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามผมกันได้ง่ายเลยนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยเรากดมาที่ตรงนี้นะครับผมอ่ากดเข้ามาที่ Google เนาะอ่าแล้วก็มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า kmm-th แบบนี้นะผมแล้วพิมพ์ค้นหาตามผมกันมาเนาะอ่ะแล้วพอเรากดเข้ามาใน Google แล้วก็พิมพ์ตามที่ผมบอกกันมาแล้วผมเราก็จะเจอเว็บไซต์นี้แล้วผมเราก็กดเข้าไปกันได้เลยนะผมก็ในเว็บไซต์เนาะ อ่าแล้วพอเราเข้ามากันในเว็บไซต์แล้วผมในเว็บไซต์ก็ได้มีได้ลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันนะผมใครที่ไม่มีสมาชิกก็เรากดสมัครกันไปได้เลยเนาะ ขอโทษด้วยครับผมเมื่อกี้ของหล่นเนาะอ่ะเดี๋ยวผมพอเราลงชื่อใช้งานมาพอเรากดสมัครมาสมาชิกมาผมก็จะมีได้กรอกชื่อใช้งานกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านอะไรไปแบบนี้ครับผมอ่ะแล้วก็ติ๊กตัวนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันนะผมกดสมัครสมาชิกไปท่านี้ก็เป็นการสมัครได้เป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วผมตามแบบนี้ไปเนาะหรือว่าก็ใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะผมเราจะลงชื่อใช้งานนะผมก็เรากดลงชื่อใช้งานที่ตรงด้านนี้ก็ไปได้เลยนะผมหรือว่าจะกดย้อนกลับกันมาเนาะอ่ะเราก็กดลงชื่อใช้งานนะผม เอากดไปเลยนะครับผม อ่าแล้วพอเราเข้ามาแล้วหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมก็เรากดกลับมาได้เลยผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เนาะ อ่ะแล้วพอเราเข้ามากันแล้วนะผมในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์หลังจากที่ลงชื่อใช้งานมาหรือว่าสมัครสมาชิกมาเนาะหน้าต่างก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะผมไม่กับเราได้สามารถที่จะทำการกันได้เนาะอ่าแล้วจะมียอดเงินในส่วนตรงนี้ให้เราได้สามารถที่จะมาทำการในส่วนตรงนี้ก็ได้ด้วยนะผมตรงนี้เนาะอ่าหรือใครนะครับผมที่ไม่มียอดเงินในส่วนตรงนี้เพื่อจะมาทำการนะผมเราจะเติมเงินก็เรากดมาที่ตรงนี้ก็ได้นะผมคำว่าเติมเงินเนาะ อ่ะแล้วเรากดเข้ามากันแล้วในส่วนของการเติมเงินนะผมหน้าต่างของการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมให้เราได้สามารถเข้ามาแล้วก็มาเอ่อเติมเงินกันได้เนาะได้มีช่องทางการเติมเงินด้วยนะผมให้เราได้สามารถเข้ามาแล้วก็มาเลือกเติมเงินกันได้ผมเป็นทั้งหมดหกช่องทางแบบนี้เลยเนาะเราก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยนะผมในช่องทางการเอ่อการเติมเงินก็ได้มีแบบนี้เลยผมหกช่องทางเนาะจะมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code ผมโอนเงินแบบแนบสลิปเนาะ TrueMoney Wallet นะผมอั่งเปา Wallet Cryptocurrency Perfect Money อะไรแบบนี้ผมหกช่องทางให้กับเราได้สามารถเลือกเติมเงินกันได้ด้วยเนาะเราสะดวกสนใจช่องทางไหนเราก็เลือกกันไปได้เลยนะผมสำหรับการเติมเงินเนาะอ่ะแล้วพอเราเติมเงินไปได้แล้วเรามียอดเงินกันแล้วผมทีนี้ให้เรากดกลับมาที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรากันได้เลยนะครับผม อ่ะแล้วเรากดกลับมาแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกแพลตฟอร์มและบริการที่เราต้องการจะทำการกันแล้วผมเรากดเลือกไปเลยเนาะอ่ะแพลตฟอร์ม Facebook นะผมแล้วเราก็เลือกหมวดหมู่กันต่อแล้วผมอ่ะเราจะเลือกแพลตฟอร์มไปเนาะอ่าหมวดหมู่ก็มีแบบนี้เลยผมเราก็เลือกกันเลยเนาะที่เราทำการนะผมอย่างเมื่อกี้จะปั๊มคนกดใจกดติดตามเพจ Facebook ก็อยู่ตรงนี้เลยแล้วผมเรากดเลือกไปอ่ะแล้วพอเลือกไปได้แบบนี้แล้วนะผมก็มีบริการให้กับเราได้ไปเลือกกันต่อนะผมเราก็เลือกกันดูเลยนะผมที่บริการเนาะอ่ะก็บริการก็มีเป็นแบบนี้เลยนะผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ไปเลือกทำการกันได้เนาะเราก็เลือกกันได้เลยผมผมจะเลือกเป็นอันแรกนี้อยู่เลยแล้วกันนะผมกดเลือกไปเนาะอ่ะแล้วพอเลือกไปได้แล้วนะผมอ่าหลังจากที่เราเลือกบทหมู่และบริการมาแบบนี้แล้วเนาะแล้วให้เรากลับมาที่เพจ Facebook ของเรานะผมว่าทำการคัดลอกลิงก์ อ่ะแล้วพอได้ลิงก์ของเพจ Facebook เรากันมาแล้วคราวนี้เราก็ลิงก์มาวางแล้วพอเราวางลิงก์ไปได้แล้วแบบนี้เราก็ใส่จำนวนอันใส่ใส่จำนวนที่เราต้องการจะปั๊มไปได้เลยนะผม อ่ะเดี๋ยวเราใส่ทางนี้แล้วตัวนู้นแล้วแบบนี้เราก็สั่งซื้อไปได้เลยนะผม อ่ะแล้วพอเราสั่งซื้อไปได้แล้วนะผมคำสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกเราแบบนี้ด้วยแล้วผมว่าได้รับคำสั่งซื้อคนแล้วอะไรแบบนี้ผมก็ถือว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นแล้วเนาะอ่ะแล้วหลังจากการสั่งซื้อไปคำสั่งซื้อของเราก็จะเป็นออเดอร์แล้วผมเด้งมาอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วผมประวัติการซื้อกับเราได้สามารถที่จะเข้ามาดูกันได้ผมที่ตรงนี้เนาะอ่ะแล้วเรากดเข้ามากันได้ในประวัติการซื้อประวัติการซื้อก็จะมีการแจ้งบอกเรื่องสถานะรายละเอียดออเดอร์อะไรแบบนี้กับเราที่จะสามารถเข้ามาแล้วก็ดูกันได้เลยแล้วผมเป็นแบบนี้เนาะอย่างที่ได้ทำการไปสักครู่นี้ผมจากทางเว็บก็มีการแจ้งบอกเรามาด้วยแล้วผมว่ากำลังดำเนินการเนาะทีนี้ก็รอกันไปก่อนสักครู่ผมไม่ต้องใจร้อนหรือเร่งรีบเลยมากมายเลยเนาะทางเว็บก็กำลังดำเนินการให้เรานะผมแค่นี้เองเนาะอ่ะหรือในระหว่างนี้ที่เรารออเดอร์ของเรากันอยู่ผมที่เว็บกำลังดำเนินการอยู่เนาะหรือใครในระหว่างนี้ผมใครที่เกิดสนใจบริการไหนอื่นเพิ่มเติมในทางเว็บไซต์นะผมหรือว่าอยากจะดูอะไรเป็นการเพิ่มเติมนะผมเราก็สามารถที่จะกดไปที่ตรงนี้กันได้นะผมที่คำว่าบริการเนาะ อ่ะเรากดเข้ามากันแล้วได้ส่งบริการแล้วผมหน้าต่างบริการก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมให้เราได้สามารถเข้ามาแล้วก็ว่าไอ้ไอ้ดูบริการอะไรต่างๆของทางเว็บไซต์ได้ผมเป็นแบบนี้เลยเนาะอ่ะเราสนใจอยากจะดูบริการอันไหนอะไรยังไงก็สามารถที่จะกดคลิกเข้ามาแล้วก็มาดูกันได้เลยผมตามแบบนี้ไปเนาะอ่ะแล้วก็จะมีบริการหมวดหมู่ยิบย่อยอะไรต่างๆของทางเว็บไซต์กับเราสามารถที่จะคลิกเข้ามาดูกันได้เลยผมเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะหรือใครนะผมในระหว่างนี้เกิดมีปัญหาในการใช้งานในการสั่งซื้ออะไรไปแล้วผมอยากจะแจ้งปัญหาแอดมินเราก็สามารถที่จะกดไปที่ตรงนี้ได้ผมที่หน้าต่างของเว็บไซต์เนาะเราจะแจ้งปัญหาแอดมินก็จะมีหัวข้อตรงนี้ผมเป็นคำว่าติดต่อแอดมินให้กับเราได้สามารถกดมาแล้วก็แจ้งปัญหาแอดมินได้เนาะก็จะมีช่องทางการแจ้งปัญหาแอดมินได้สามารถเราที่จะสามารถกดคลิกไปผมไปแจ้งปัญหากับแอดมินได้ผมใครที่เกิดปัญหาอะไรยังไงเนาะเราสามารถที่จะกดติ๊กแจ้งกันได้ผมใครที่สะดวกช่องทางไหนในการแจ้งปัญหาแอดมินเนาะจะเป็นการแจ้งปัญหาแอดมินผ่านตัวช่วยเหลือหรือว่าจะเป็นการแจ้งปัญหาแอดมินผ่านช่องทางไลน์แล้วผมเราก็สามารถที่จะกดไปได้เลยผมใครที่เกิดปัญหาเราจะแจ้งปัญหาแอดมินอะไรยังไงเนาะอ่ะก็ตามแบบนี้ไปเลยนะผมในการใครที่เกิดปัญหาเนาะ แล้วก็ใครได้ผมที่ใช้งานไปแล้วก็ราบรื่นดีสะดวกดีด้วยนะผมใครใช้งานไปแล้วก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเนาะแล้วใช้ไปแล้วรู้สึกว่าเราอยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามเราดูนะผมเราก็สามารถที่จะกดคลิกมาที่ตรงนี้กันได้นะผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะ อ่ะแล้วเรากดเข้ามากันเลยในการแนะนำเพื่อนผมหน้าต่างของการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมเราได้สามารถเข้ามาแล้วก็แนะนำเพื่อนกันได้ง่ายเลยเนาะเพียงกดเข้ามาแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้นะผมไปส่งให้เพื่อนให้คนรู้จักของเราแล้วผมเลยเพื่อนให้คนรู้จักของเราคลิกเข้ามาในลิงก์ของเว็บไซต์นะผมแล้วก็ให้เขาเข้ามาในเว็บไซต์แล้วก็มาทำการสมัครกับผมแล้วก็ใช้งานอะไรต่างๆไปเนาะตอนนี้ก็เป็นการแนะนำได้เป็นที่เรียบร้อยแบบง่ายๆเลยแล้วผมตามแบบนี้ไปเนาะอ่ะผมเราก็ดูอะไรไปมากแล้วนะผมแล้วผมก็เริ่มพูดอะไรมั่วๆแล้วผมก็ลองกลับมาดูที่เพจของเรากันดีกว่าผมเพื่อไม่ให้ผมสับสนไปอะไรไปมากกว่านี้ครับผมอ่ะเนี่ยผมเว็บเอ้ยไม่ใช่ผมยอดของเราก็ได้กำลังเอ้ยกำลังยังไม่ทันได้เอ้ยยังไม่ขึ้นขึ้นแบบนี้ผมเราก็ไม่ต้องใจร้อนไปผมไม่ต้องเร่งรีบอะไรมากมายเนาะอ่ะแล้วผมเดี๋ยวให้เราไปก่อนสักครู่ผมยอดก็ยังไม่ขึ้นแบบนี้เนาะเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ยอดกำลังเดินดำเนินการเพิ่มขึ้นเยอะแล้วหรือว่าขึ้นเสร็จเลยก็แล้วกันนะผมผมไม่ต้องใจร้อนไปก่อนเนาะเว็บกำลังดำเนินการนะผม เอาละครับผมเรากลับกันมาจากเมื่อกี้นะครับผมที่เราทำการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่นะครับผมตอนนี้ยอดกดใจกดติดตามเพจ Facebook เราก็ได้กำลังเออก็ได้เพิ่มขึ้นมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะอ่ะก็ง่ายเพียงเท่านี้เลยนะผมสำหรับขั้นตอนการทำเนาะใครที่สนใจจะเข้ามาทำตามก็เข้ามาทำตามก็ได้ง่ายเลยนะผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้เนาะกดเข้ามาแล้วก็มาทำตามผมกันได้เลยเนาะอ่ะก็เพียงเข้ามาแล้วก็กดสั่งซื้อในบริการที่เราต้องการนะผมเราก็นั่งรอสักครู่แล้วผมแค่นี้ก็ไม่ต้องใจร้อนอะไรมากมายเลยเนาะอ่ะและในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็ต้องฝากกันไว้แต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะผมสำหรับคลิปวันนี้เนาะก็เป็นว่าก็ขอบคุณนะครับ